สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้เนี่ย Loogplarn Channel จะมาทำคอนเทนต์อยู่ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า เพื่อนๆหลายคนเนี่ยสงสัยเกี่ยวกับถังแก๊สนะว่าเวลามันเก็บไว้ในรถ นะฮะนานๆนะครับจะมีปัญหาอะไรไหมจะระเบิดไหมนะครับนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทดลองให้ดูเลยว่าผมจะเอาถังแก๊สเนี่ยไว้ในรถเลยนะครับแล้วไว้ตรงบริเวณกระจกหลังเลยนะครับเพราะว่าแดดมันจะส่องเข้าทางนี้นะ ทีนี้เนี่ย <coughs> ผมจะใช้ตัววัดอุณหภูมิอยู่3ตัวนะครับ ตัวที่เป็น ตัวแบบนี้นะฮะ1อันนะครับผมตัวนี้ก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ โอ้เยอะเลยนะฮะตัวนี้อ่านอยู่ที่ประมาณ41องศานะฮะตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะอ่านอยู่ที่ประมาณ37นะ37 38นะฮะตัวนี้นะ แล้วก็ผมจะใช้อุณหภูมิของนาฬิกานะฮะตัวนี้เนี่ยอ่านอยู่ที่ประมาณ 36.6 นะครับผมจะใช้อุณหภูมิเฉลี่ยของทั้ง3ตัวนี้เป็นตัวบอกว่าอุณหภูมิที่อยู่ในท้ายรถท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะเป็นอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับแล้วก็เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยไอ้ถังแก๊ส เวลามันอยู่ในรถนานๆมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะเพื่อนๆดูว่าตอนนี้นะตอนนี้เหงื่อของ Loogplarn นะ ดูฮะ เต็มเลยในรถตอนนี้ร้อนมากนะครับ โอเคเราจะทิ้ง ไว้อย่างนี้ จนถึงตอนเย็นเลยเดี๋ยวเราจะมาดูนะ condition ของรถก็คือเป็นรถเก๋งนะเป็นรถเก๋ง นะฮะเป็นรถเก๋งนะ ทีนี้ฟิล์มเนี่ยก็จะประมาณ60นะครับฟิล์ม60นะ โอเคแต่ว่าก็ใช้งานมานานแล้วประมาณ10กว่าปีแล้วนะโอเคอุณหภูมิ นะฮะความร้อนจะเป็นแบบไหนยังไงด้วย condition ของรถแบบนี้โอเคเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคนะตัวนี้เนี่ย <coughs> ก็ประมาณเที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้วตัวนี้เนี่ยอุณหภูมินาฬิกาเราอ่านอยู่ที่57องศานะเพื่อนๆนะตัวเลขมันบังนิดนึง ตัวนี้ อ่านอยู่ที่ เกิน50องศาไปแล้วนะเพื่อนนะ เกินไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่านอยู่ที่ ประมาณ49นะฮะ49องศานะครับเกือบ50นะ ส่วนตัวกระป๋องแก๊สของเราก็ยังอยู่นะยังอยู่เหมือนเดิมนะ ร้อนฮะร้อน โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกนะจนถึงเย็นเลยนะครับ บ่าย 2 โมงนะครับบ่าย 2 โมง 15 นาทีนะครับผม แล้วก็อุณหภูมิที่ นาฬิกาจับได้ก็คือตอนนี้เนี่ย55องศานะครับ นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ44องศานะครับ ในขณะที่ตัววัดอุณหภูมิตัวนี้ ก็ตีซะว่าอยู่ที่50แล้วกันนะเพราะว่ามันเกิน50ไปแล้วนะครับผม นะฮะตอนนี้ก็คือถังแก๊สของเรานะครับผม นะร้อนมากเลยนะครับตัวนี้ร้อนจัดเลยนะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ นะก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเฮ้ยถังแก๊สที่เรากังวลกันว่าถ้าเก็บไว้ในรถเก็บไว้ในกระโปรงรถ นะครับ มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณดูว่าอุณหภูมิที่อยู่ในรถตอนนี้เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่แล้วก็ นะจะได้มาสรุปกันว่าเฮ้ย โอเคล่ะเราทดลองแบบนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาจริงๆนะครับ โอเคนะเพื่อนๆเราจะมาดูกันว่าอุณหภูมิสูงสุดที่อยู่ในรถของเราเราวัด2ครั้งนะครับก็คือตอนเที่ยงครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนบ่าย 2:15 ครั้งหนึ่งนะฮะ ตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยอ่านตอนเที่ยงเนี่ยนะ50นะครับแล้วก็ตัว เทอร์โมมิเตอร์แบบเสียบนะครับอ่านอยู่ที่49แล้วก็ ตัววัดอุณหภูมิที่อยู่ในตัวนาฬิกาอ่านอยู่ที่57นะครับ นะในช่วงเวลาบ่าย 2:15 นาทีเนี่ย ตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยก็ยัง ตัวประหลอดเนี่ยนะฮะก็ยังอ่านที่50อยู่นะจริงๆมันน่าจะเกิน50แหละแต่ว่า range มันได้แค่50ผมก็เลยอ่านได้แค่นั้นนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบเสียบนะฮะตัวอ่านอุณหภูมิแบบเสียบก็อ่านอยู่ที่44นะฮะอุณหภูมิของนาฬิกาอยู่ที่55นะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิสูงสุดเราจะใช้3ตัวที่เราวัดตอนเที่ยงก็คือ50บวก49บวก57แล้วหาร3นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้50บวก49บวก57เท่ากับ และหารด้วย3นะฮะอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ52 องศา นะครับ